งานเร็วมาก
<laughs>
แล้วเขาจะ rank up ไหมเนี่ยเขาจะรู้ไหมเนี่ยว่าเขาต้องไปทำไอ้นี่หรือว่า
เออเขาอาจอย่าลืมเขาก็อาจจะมาหาของก่อนนั่นแหละเอาของมาทำ
เฮ้ยเรื่องของเราไว้ที่ไว้เรื่องของเรา เรื่องเรื่องของเราไว้ที่หลังเอาเรื่องของเพื่อนก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
เออมันก็ได้ไงได้ของก่อนแข็งแกร่งก่อน
อันนี้อันนี้ตรงไหนเอก
เอออยู่ทางขวาหมายเลขสี่
อ๋อโอเค
อ๋องูดิน
จะไม่มาไว้
ถึงเรียกงู
งูดิน
งูดินเพราะมันอยู่ในโคลนตลอด ทรงมันเป็นมังกรแหละแต่
อ๋อมันคือ
หน้าโปรไฟล์ไม่เหมือนงูไง
มันคืองูก็งูสิเอก
เออมันคืองูดิน
อย่าไปฝืนธรรมชาติมัน มันอยู่ข้างล่างข้างบนวะ
หมายเลขสี่อยู่ ตรงมันอยู่ในหนองน้ำเสมอ
อ๋อมันอยู่ในหนองเสมอ
เออมันติดหนอง <laughs> เดี๋ยวขึ้นยังไงวะเนี่ย
หนองเสมอหนองตลอดไป อ้าวเข้าไม่ได้
หมาโดดไม่ขึ้นต้องเป็นคนขึ้นเอง นี่ตรงนี้เห็นป่ะเรา
หมามันต้องหมามันต้องปีนรากไม้แต่คนมันขึ้นได้ทุกที่
หน้าจริงมันคือมังกรจีนนี่แหละ
แล้วเก็บของ อ๋อ ปีนญี่ปุ่นเนี่ยเหรอหมาได้นะ
หน้ามันเหมือนมังกรจีนเนี่ย แต่รูปโปรไฟล์ไม่เหมือนงูเห่า แต่มันใช้ธาตุดินก็เลยเรียกงูดิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเข้ามากูถ่ายรูปก่อน
และหางไม่ผสมตะขาบไง โอ้ยโอ้ยเฟรมร่วงอย่างเงี้ยชอบเฟรมร่วง
อื้อหือ คำรามเสียงดังว่ะ เอาจริงนะตอนนี้กูยังไม่ได้สักภาพ
ยากยาก เนี่ยมันชอบนอนอยู่ใน เอ้ยเออ ไปไหนละ
มาไปไหนแล้ว
ไว้ถ่าย
อยู่นี่เองโอ้โหเต็มหน้ากูเลย
ไม่เอาภาพจากที่แคมป์หลังจากเล่นไปแล้ว <laughs> นี่มีคนมาเหรอ
อืม มีคนมาเหรอ
จอยล็อบบี้แต่เราอยู่ในด่าน
เออเดี๋ยวคราวหลังไปตั้งให้มันเป็นจอยเกรดดีกว่า
โอ้ย แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกเข้ามาแต่บอสก็เป็นคนสร้างห้อง
อืม
สร้างด่าน สร้างได้เลย เออ
เริ่มเปลี่ยน skill อื้อหือเต็งตะเด้ง
ได้ยิน
รอแป๊บสแตมจะหมด
เออ
เอา อืมฟาดไม่โดน
ของหนาเหลือเกิน
คือคนนู้นเขาไม่ได้มาร่วมแจมเหรอ
เพื่อนเล่นหน้าไม้
อืม
เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาทีเล่นหน้าไม้
เล่นปืนเล่นปืนเล็กมั้ง
เห็น ปืนเล็กอะติดเห็นรูปโปรไฟล์เหมือนหน้าไม้ก็เลยเล่นหน้าไม้
เอาติดโคลน
โอ้
โทษ
อาจารย์นัทเอ๊ะ เพื่อนไปตีอาจารย์นัท
อืม ก็ใช่ไงเลยบอกว่าเพื่อนไปตีมอนตัวอื่นทำไม
ตามสบาย ถ้าเกิดขึ้นเบรกพาร์ทเราก็ได้ตัวที่มันแหกไปด้วยนะ
เอ้าเดี๋ยวเอกไอ้นี่ ตายแล้ว
ฮะ
มอนตัวนั้นโดนล่าแล้ว
เฮ้ยเวลเท่าไหร่เนี่ย
ไม่ได้ดูเลยไงเช็คก่อนนะ
เวลเท่าไหร่เนี่ย
เดี๋ยวจะเช็คยังไงอ่ะเดี๋ยว Hunter
ถ้าเวลสูงเข้าใจได้แต่ถ้าเวลไม่สูงแล้วมัน
Player List โอ้โหเอก
ฮะ เท่าไหร่
เอช อาร์ สี่ร้อย
โอเคจะได้หายข้อสงสัยไง
M M M R หนึ่งร้อยเก้าเจ็ดอ่ะ
ล่วงไวก็ไม่แปลก
เราว่าคราวหลังเดี๋ยวตั้งห้องแบบ เล่นกันแค่เราก็ได้มั้ง โลแรงอ่ะ
โรแลนก็ตั้งเวลให้มันน้อยๆเลย
ไม่รู้เดี๋ยวมันจะมันตั้งได้เหรอ
ตั้งได้
ให้เขาไปเคลียร์ตัวอื่นให้เราเลย
<laughs> เราก็ได้ตรงส่วนเบรกพาร์ทมา
ใช่แล้วประเด็นคือเดี๋ยวจะเข้ามาตัวเนี้ยแม่งก็ต้องจบไวอ่ะใช่ป่ะ
ก็ใช่
ไหนตัวนั้นจะจะตายแล้วอ่ะเรียบร้อยล่าไปแล้วเรียบร้อย
อย่างไว มาเจอในโลแลนก็ไม่แปลก ที่มันจะไว เอ้า
มันไม่สนุกเลยไง
อ่า ค่อยโละ เอ้าไม่ชนกำแพงอะโถ แพงไกลไป ลืมดูเลือดตัวเอง
แตกไหม
โอ้กำลังกินยาเลย
แม่งคำรามตอนอยู่กระเด็นเลย เหมือนโดน shockwave โอ้โหอีกแล้ว
ออกมาแล้ว งวบเลยไหม
เราว่าเอกไม่ได้จับหรอก
ไม่เออไม่ไม่ได้จ่าหรอก
มันอยู่ว่าเขาจะมาแทรกแซงเรา
ดีนะไม่โดน พาร์ทแล้วแปลว่าเขาตีแล้วถ้าพาร์ทสองรอบเลย
全力で行くぜ。
หางหางวอสหาง อยู่นี่ข้างหลัง
無駄にはしません。
打ちのめしてやる。
取るよ。
全力で行くぜ。
ไหนหรอกใกล้แล้ว
สบายละ
ขาดปะล่ะ
จะทันไหมนะ <laughs>
借りました。できました。よし。
กับดักกำลัง
มันจะทันได้ไงเอกเขายิงปืนมาเลยนะ
罠を解除します。では、よろしく。さよなら。
ว่าทำไมมันชอบชอบอยู่ปุ่มเดียวกันวะ
大事に使うからね。
เดี๋ยวจบนี้ออก section แล้วรีห้องใหม่ดีกว่า
ดูก่อนว่าเขาจะไปเองมันคลิกคลิกได้เหรอมั้ง
お願い。
ลองหาทางคลิกดีกว่าเอาให้เอา โบกมือ bye bye นี่คือแวะมารอบเดียวหรือเปล่า
มาทำ gameplay กูเสียเลยไม่ได้ รู้ลิฟเดตอะไรกับไอ้นี่เลย
ไงก็ถ้ามองอีกมุมนึงเดี๋ยวก็ได้ไปเจอกับมันใน high rank อีก
ก็ใช่ไงประเด็นคือเขาไม่มาช่วยเราใน high rank ไง
とても楽しかったです。よしよし。私、頑張りました。